สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักสุผู้สุคนนะครับวันนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะครับจากช่องหนุ่มนาโนนพาเลาะ วันนี้จะมานำพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกับทาง ว่านอีกชนิดหนึ่งนะครับว่านหัวกระทือนะครับบัวว่านอีทือบ้านเฮานี่แหละ หัวกระทือนะครับนี่ ตอนนี้ก็คือเพิ่นออกใหม่ๆนะครับออกใหม่นี้ช่อจะยังขาวดอกจะยังขาวนะครับนี่ เป็นพืชตระกูลว่านนะบอกว่าสิเป็นทั้งขิงทั้งไพร ทั้งขมิ้นนะครับประมาณนี้นะครับนี่ว่านของเฮา ว่านกระทือนี่นะครับ กินกับแกงหน่อไม้นี่ครับบ่ต้องห่วงเลยนะครับแซ่บแซ่บอย่าบอกใครเลยครับ แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้นะครับ นี่เอาไปกินกับนี่ครับ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ นี่ใบเพิ่นก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ใบจะเป็นขนกำมะหยี่นุ่มๆนะครับนุ่มๆนี่ใบเพิ่น นี่ ปลายทรงแหลมคือเก่า นะครับไม่เปลี่ยนแปลงพืชตระกูลว่านนี้นะครับใบคล้ายๆกับขิง จะใบจะใหญ่ก็ขิงนะครับขิงน่าจะใบเล็กใบน้อยนี่ ใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็น พืชตระกูลว่านเขาเอื้อนว่าที่ผมถ่ายคลิปไปที่แล้วนะครับนี่ก็ว่านเอื้องไม้นานี่ครับ พวกนี้นี่ จะเป็น มีดอก ขึ้นมาช่อๆนะครับตัวนี้ที่ผมถ่ายทำไปในคลิปที่แล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆกันบริเวณนี้จะเป็นเอื้องไม้นาครับเป็นป่าว่านนะครับแถวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น เอื้อนว่าดอกกระทือว่านอีทือ หัวกระทือนะครับ หัวกระทือก็จะอยู่พี่ละหัวเพิ่นอยู่ในในดินนะครับ นี่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในกระเพาะลำไส้นะครับ ส่วนมากชาวพี่น้องชาวอีสานของเฮาเพิ่นก็จะไปกินครับ ซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้นะครับหอมสุดตัวเพิ่นว่า นะกินยำใดแซ่บยำนั้น นะก็ถือว่าจัดเป็นว่านมหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ เพิ่นซอยในเรื่องของระบบลำไส้ของเรานะครับกระเพาะอาหารของเฮาบ่ดีท้องอืดท้องเฟ้อท้องยึง นะกินเข้าไปนี่จะพายลมโตดปูดปูดออกนะครับ นี่คือต้นกระทือนะครับดอกกระทือนะบริเวณนี้ก็จะมีหลายนะครับนี่ แถวๆนี้ก็จะมีนะครับ นี่ก็จะเป็น อีกต้นหนึ่งนะครับนี่คือต้นกระทือ นี่ อยู่ในสวนของเรานี่จะมีหลายครับสมุนไพร ต้นกระทือนะครับ ก็ยังบ่ทันได้มีดอกมีหัวนะครับเพิ่นนี่หัวอยู่ทางในพุ่นละยังไม่มีดอก นะ นี่คือว่านหัวกระทือนะครับ หัวอีทือบ้านเฮาเอิ้น เนี่ยสมุนไพรอยู่ในนี้ครบวงจรสำหรับเพิ่นว่า เนาะเป็นพืชตระกูล ว่าน กับพวกขิงวงขิงเขาเอิ้น นะครับนี่ นำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับทั้งหัวกระทือ หรือว่าหัวอีทือบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นนะครับ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเฮารับชม นะครับเกี่ยวกับสรรพคุณเพิ่น แล้วก็มีอีกมากมายนะครับที่ผมยังบ่รู้ สรรพคุณของ ดอกกระทือหัวอีทือ นะเวลากินเพิ่นก็จะ เอาดอกนี่นะครับ ในเวลาเพิ่นแก่เพิ่นจะเป็นสีแดงนะครับนี่เริ่มแดงนะ เป็นสีแดงออก สีม่วงๆนะครับ เพิ่นนี่ หอมนะครับหอมดอกหอม เดี๋ยวเพิ่นแก่จังหน่อยผมจะเอาไป เก็บไปกินกับไอ้ ทั้งซุปหน่อไม้อยู่นะครับ ซุปหน่อไม้แซ่บเด้ คือ นะครับ นี่คือว่านหัวกระทือหรือว่าว่านอีทือนะครับบ้านเฮาเอิ้น นะกินกับซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บสำหรับเพิ่นว่าขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง นะครับสาระดีๆเกี่ยวกับทางว่านสมุนไพรของเฮานะครับหยิบมายก มาฝากนะครับทีละชิ้นทีละอันทีละอย่างทีละแนวนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่หมอยาที่เก่งสักเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องหาสรรหามาให้นั้น พอมีนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรของเฮา นะในหัวในสวนของเฮานี่มากมายหลายอย่างสตัวเพิ่นว่า เนาะโซนทางนี้ก็จะเป็นขมิ้น นะครับขมิ้น โซนทางนี้ก็จะมีขมิ้นนะครับ เนี่ย ขมิ้น นี่คือขมิ้น อ่ะตัวนี้ขิงนะครับขิงโซนทางนี้ก็ขิง นี่ขิง นะครับหัวขิงต้นขิงนะครับ ไว้กินก็ตำมะฮุ่งเซ้ยซุปหน่อไม้ก็แซ่บสลับเพิ่นเลย นี่คือขมิ้นขึ้นนะครับขมิ้นขึ้น นี่ แถวๆนี้คือขมิ้นขึ้นนะครับป่านี้ ป่าสมุนไพรของเรา ตัวนั้นก็จะเป็นต้นมะเอิก บ้านเจ้าเอิญมะเอิกคือค่อยอยู่บ้าง มะเอิกเพิ่นว่า มะเขือคือผู้ไทยเอิญ นะสมุนไพรของเฮานะครับตัวนี้จะเป็นป่าสมุนไพร เอาจบซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าคลิปใหม่เฮาก็ยังนำมาฝากมาต้อนกัน ติดตามกันแล้วกันว่าผมหนุ่มนานนท์จะพาเลาะไปมองไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็กด ไลค์ให้แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังแรงใจกัน นะครับท่านทำยังไงท่านก็จะได้อย่างนั้นนะครับผู้ใดที่กดไลค์ให้ผม ผู้ใดที่กดติดตามผมผมก็จะกลับไปนะครับ นี่ผู้ใดคอมเมนต์ให้ผมผมก็จะกลับไป นะขอบคุณทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จบสำนี้ไว้สักก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ